นะ ช่วงนี้รู้สึกไม่มี passion ในการดูอนิเมะ อ๋อ มาดูไคจูกันตอนที่เท่าไหร่วะเนี่ย ตอนที่4นะฮะ แอนิเมชัน CGI ใน Opening ไคจูเนี่ยแม่ง ระดับแบบ God tier ผมไม่แน่ใจนะว่าสตูดิโอที่ทำไคจูนี่มันสตูดิโออะไร เข้าไปก็หาเลยสิ Production IG Studio Production IG อะ ทำเรื่องอะไรบ้าง เป็นโปรดิวเซอร์ให้ Attack on Titan ด้วย โอ้ ทำ Haikyuu อ๋อ Guilty Crown อ๋อ Guilty Crown ก็มี CGI ดีเหมือนกันนะ เออ ทำมัธยมไททันด้วยเหรอ โอเคมาละ ไคจูตอนที่4ต้องไคจูหมายเลข8ด้วย เอาแล้ว ตอนที่แล้วพระเอกก็โดนซัดอย่างเละ ยังผ่านไปได้อยู่ มันจะไหวแล้วเพื่อน อุ้ย มันโคตรโบรเลยว่ะมันนี่ เหี้ยโบร เชี่ย บอกไว้ก่อนว่าพี่คาฟก้าของเรายังไม่ได้เอาจริงนะ แต่ก็คงมันก็คงจะใช้ พลังไม่ได้หรอก มันโดนซัดแน่นอน เฮ้ยมดขึ้นจอ หายไปแล้วอุ้ยนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเฮ้ย มดเฮ้ยมดมาแทรกซึมเข้าไปไหนเฮ้ยมดหายไปไหนแล้ววะ อุ้ย มดหาย อุ้ยนี่ไงมดนี่เจอแล้ว นี่ มาขึ้นจอฉัน ฮะ ดี ว้าว ไอเด็กนี่ก็เก่งโคตร โอ้โห โผล่มา ซัดหมดเลยเว้ยไอเด็กนี่ โอ้ โอ้ย ใช้เสาอะไรไม่รู้วูฟาด กระเด็นเลย อู้ไคจูหลัก ตัวใหญ่ อุ้ย มันเหมือนกระทิงเลย อู้เล็ง อู้ อุ้ยยิง สุดท้ายแล้ว แม่เท่เจียวอุ้ย ยิงตัวแตกแบะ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  เอา อู้ไส้แตก แม่เท่เกินไปเปล่าโอ้ย โอ้ตึงตึง ทำตึง โอ้ พระเอกเราจะผ่านไหมเนี่ย มันจะผ่านไหมเนี่ยมันยังไม่ทำอะไรเลย โอ้ย ขายล่างประสาน อืม คือรือน่ะ ครับ เอามี story มา อ๋อพ่อแสดงว่าเป็น พ่อคาดหวังอะไรเงี้ยไหม เฮ้ยเฮ้ย อะไรอะ อุ้ยอะไรวะน่ะ เฮ้ยอะไรอะอุ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย ยิงเข้าตรงอก เดี๋ยวอะไรวะตัวอะไรวะน่ะโคตร โคตรดูตึงชิบหายเลยอะ เฮ้ย อะไรวะน่ะ อะไรเฉยเลยวะน่ะ มีตัวอะไรที่แบบว่าตัวผอมๆมา คือไคจูในเรื่องนี้มัน ตัวใหญ่นี่มัน ดูไม่เก่งอะไรแต่ว่าตัวเล็กๆนี่ดู ตัวเล็กเมื่อกี้มันดูตึงมากเลย แล้วมันฟื้นขึ้นมาอะไรกันวะน่ะ อุ้ย ทะลักเลือดอุ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ดี ไหวใช่ไหมอุ้ยอะไรวะเนี่ยเห็ดอะไรวะเนี่ยหัวเห็ด หัวเห็ด พูดได้ด้วย บ้านะ เฮีย อย่าบอกนะว่ามันอาจจะมีคนที่แปลงเป็นไคจูได้คนอื่นหรือเปล่า แต่วันนี้มันดูน่าเกลียดกว่านะ ถ้าเป็นงานจริงๆน่าจะ <laughs> แม่งมาเป็นธีม Attack on Titan เลยนะ อุ้ยเชี่ยแม่งตาด้วย แม่งหัวเห็ดอุ้ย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  มันยิงอะไรออกมาก็ไม่รู้ โอ้ยกรีดกรีด โอ้โหแล้วเก็บโดรนมาแล้วด้วยนะเชี่ยไม่รู้เลย ตัวอะไรก็ไม่รู้โอ้ย มันใครเฉยเลยวะเนี่ย เป็นผู้ควบคุมไคจูอะ ไป ส่งตัวตึงไป ไคจูเหมือนซอมบี้เลยเฮีย ปืนขึ้นมากันโอ้โห เอา ทำทรงไม่ตึงเจอตัวอะไรไปไม่รู้แม่งไม่ไหวเลย เธอมี character เท่ขนาดนั้นเลย โอ้เป็นพ่อที่คาดหวังลูกขนาดนั้นเลย อุ้ยโอ้โห โดนตบกระเด็นเข้าตึกแบบเร็วมากเมื่อกี้โอ้โหแรงมาก โอ้ไหวปะดี ไหวปะนี่ โอ้ย โดนซัด ติดตึกเลย จิกะลิกจักสิเกย เออสิเกนี่ แม่งเอ้ยเด็กกว่าแม่งยิ่งเด็กกว่าเดิมแม่งยิ่งเด็กเปรตกว่าหน้าแม่ง <laughs> หน้าแม่งยิ่งเด็กเปรตกว่าเดิมเลย เอ้า อย่าบอกนะว่าคนอื่นเขามีพ่อที่ดีแต่เธอ พ่อเธอเป็นไง อ้าว ครอบครัว ไม่มีใครครอบครัวที่ไหน มานั่นเลย ยินดีอะไรกันเลย เอามาเอาไม่ใช่นี่มันพ่อบ้านเนี่ย โอ้ย ตึงเว้ยตึงเว้ย เอาทรงอยู่ สปอร์เดิมหนึ่ง โอ้โห ยี่แต่แม่งเท่กว่าพ่อแม่งเท่มาก โหพ่อแม่งคาดหวังไว้หนักมาก โว้โห transition ดีมาก หน้าพ่อแม่งโคตรเท่เลยว่ะ โอ้โห ไม่ไหวแล้วอ่ะ วิ่งเป็นแผลรับบาดเจ็บ ต่อสู้ไม่ไหว แล้วเหมือนตัวนี้มันจะเก่งขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ แย่ละอุ้ยแขนหักโอ้โหเฮียแขนหักขั้นโอ้โห โอ้โห แขนหักน่ากลัวมากอุ้ยอุ้ยมันอัปเกรดร่างอะไรวะเนี่ย เออ แย่แล้ว กูแขนแบบหักเลยอะ โอ้โหมันอะไรอะมันยิงบีมเลย เฮ้ยมันจะยิงบีม โอ้ ช่วยทันหรือเปล่า มันต้องมีคนมาช่วยแหละ อู้มัน อุ้ยเอาเฮียอะไรมึงมาอะไรเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวมึงจะโดนยิงบีมใส่ เอาเดี๋ยวฮะมันจะมาโอ้โห What the what เอ้าเอ้ยมันเอ้ย เอ้ามันแปลงร่างแล้วเว้ย โอ้โห <laughs> ไอ้เหี้ยกูนึกว่า ไอ้สัตว์กูนึกว่าเอาไหมไอ้เหี้ย ไม่ต้องห่วงนะเพราะว่าฉันมาแล้วยังไงล่ะเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย เท่ชิบหาย ออกไหมไปเนี่ย ผมไม่เคยดู My Hero Academia แล้วนะ แต่มันน่าจะเหมือนแหละ ไปแล้วจ้า ไม่แน่ อืม ใช่จ้า <laughs> คิโครุ <laughs> ไอ้ซีซันไม่เท่แล้วมึง ก็นักเก็ต เฮ้ยมันจะยิงบีมันก็แล้วเว้ย โว้วอุ้ยซัดโอ้โหเชี่ยเท่มาก เชี่ยเบี่ยงเบนกระสุนแบบโคตรเท่ แม่งโคตรเท่อะไอ้เชี่ย ดีไซน์แม่ง เอ้า อะไรอะ Fortitude 9.8 เก่งจังเลยอะ โอ้ โอ้เฮียคำรามแบบโคตรเท่ เชี่ยเท่ชิบหาย แล้วแม่งมีเอฟเฟกต์สายฟ้าแบบสีฟ้าแบบเต็มทั่วโอ้ยเหี้ยมืดเลยสัตว์ ตัวเซ็นเซอร์ไปเต็ม โอ้ โอ้ไอ้เหี้ย smash ใส่กันโอ้ โอ้ย โอ้โหโอ้เห็นกระดูกอ๋อเนื้อแตกโอ้โห โอ้โหโอ้โห เชี่ยตัวแตก ตัวแตก ตัวแตกแบบตัวแตกหายไปเลยเหลือแต่ไส้โอ้โห อร่อยเหาะแล้วมึง เหี้ยมันเก่งโคตร อะไร เอ้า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  เอามันยังมีเนื้อเยื่ออะไรมันยังไง ฮะ แผล เอารีบรีบ รีบกลับร่างรีบกลับร่างมันจะมากันแล้วมั้งเนี่ย โอ้มันมีตัวข้างหลัง เฮ้ย เฮ้ยกลับร่างเร็ว อีเชี่ยแม่ง อย่าเปดูก็พอเพื่อน ดีนะมันไอ้รุ่นน้องมาก่อนนะ เอาเป็นลมไปแล้ว โอ้ เป็นไงต่อ เละหมดแล้ว โอ้ แสดงว่ายังไม่มีคนเห็นใช่ไหม มีแค่ไอชิโนมิยะคิโครุเนี่ยไอเด็กนั่น เออเกลใหญ่ขึ้นนิดหน่อย มีสเกลที่ใหญ่ขึ้นแล้ว เออ แม่งทำหน้าสตึงเชียวมึง <laughs> อ้าว อันนี้ไม่แอบนั่งแอบยืนฟังเว้ย เท่เท่จัง แต่มันไม่ได้พูดถึงเรื่องเมื่อกี้ใช่ไหมไม่ได้พูดถึงเรื่องไคจูใช่ไหม อืม โอ้ มิยุไม่ใช่ละมีอะไรนะ อ้าว มินะ โอ้โหรักษาแบบขั้นสุดยอด ป๊าป๊า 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 อุ้ย ไม่ใช่นะมันพ่อมึงเป็นอะไรนะพ่อมึงหัวเห็ดอย่างเงี้ยหรอ โมชิโนะ อืม อย่าบอกนะ อย่าไปบอกเขานะ ใช่ โอ้ยเท่ชิบหาย เชี่ยมันโคตรเท่เลยวะ โอ้ โอเคโอเค มันดูสงสัยเนาะไอตัวนี้มันสงสัยอะไรฮะไม่มีอะไรสงสัยเลย จัดการเอง ไม่มีอะไรงั้นอะ ฮะ ไอตัวนี้มันอะไรเนี่ย มันคืออะไรเนี่ยตัวเนี้ย มันแอบแฝงมาอยู่ สังคมมนุษย์อะไรวะเนี่ย อุ้ย อุ้ย มันเป็นคนจริงๆด้วยไอ้เหี้ยกูขอโทษกูขอโทษที่กูไม่รู้จริงๆแต่กูชอบไป พูด ไอ้เหี้ยแสดง ไอ้นี่มันก็เป็น ผู้ที่แปลงร่างเป็นไคจูได้เหมือนกันใช่ไหม เว้ย แล้วมันก็แอบแฝงเข้ามาอยู่ในหน่วยเก็บกู้ซาก Damn สเกลมันใหญ่ขึ้นเฉยเลยเว้ย แต่เหมือนไอ้ที่มันไอ้ตัวร้ายตัวนี้ มันดูจะ มันจะดูน่าเกลียดกว่า <laughs> มันดูเหมือนไม่ใช่แบบเหมือนของกรณีของคาฟกานะ อันนี้มันดูน่าเกลียดแบบแปลกๆกว่า น่าจะ อาจจะเป็นคนละกรณีกัน อาจจะคนละมักกะโรนีกันก็ได้นะ อันนี้มันอาจจะ กลายร่างเป็นไคจูด้วยสาเหตุคนละอย่างกัน คาฟกานี่คือโดนไคจูจวบจวบปากแล้วเข้าไปในร่างใช่ไหม อันนี้อาจจะอีกรูปแบบหนึ่ง ผมเดานะ คือผมเดาไปทั่วแหละเอาจริงนะผมไม่รู้เรื่องหรอกเอาจริง แต่ผมชอบเดาแล้วแบบ เดาแล้วแม่งชอบเป็นจริงเรื่อยๆหมดเลยอะ แล้วแม่งก็กลายเป็น spoil ตัวเองอะ เพลงเพราะเลย เพลง ending เพราะนะ ผมชอบ ending มากกว่า opening Nobody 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 เรื่องนี้เน้นเพลงแบบว่า อังกฤษ จบไปแล้วนะฮะสำหรับไคจูหมายเลข8ตอนที่4นะฮะ ผมจะบอกเลยว่าตอนนี้เป็นตอนที่ดีมากเลยโอ้โหให้10เลย เอาจริงชอบกว่าตอนก่อนๆตอนที่2ด้วยซ้ำที่ไอ้คาฟก้ามันแปลงร่างรอบที่แล้วนะ ตอนนี้มันผมชอบมากกว่าอีกเพราะมันมีเนื้อเรื่องของไอ้เด็กหัวเหลืองด้วยเรื่องที่ป้ามัน ให้ความคาดหวังสูงนะประมาณนั้น ประมาณนั้นแล้วก็ มีในส่วนของ เนื้อเรื่องในเรื่องของไอ้ไคจูหัวเห็ดด้วยนะที่มัน เป็นคนที่อาจจะแปลงเป็นไคจูด้วย สาเหตุ บางอย่างแต่ผมเดาว่ามันน่าจะคนละกรณีกับไอ้พระเอกเราคาฟกา ส่วนฉากสเมช ของคาฟกาถึงแม้มันจะต่อยบะเดียวไม่มีต่อสู้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอะไร ก็ตามแต่แบบมันก็เท่อยู่ดีมันแบบชาร์จพลัง แบบซีเมชเต็ม เต็มแบบประสานมืออย่างนี้เลยระเบิดนะไคจู ตัวไคจูตัวหนึ่งระเบิดเลย แล้วเหมือนจะเราจะได้รู้ว่า สเกลพลังของพระเอกเราเนี่ยมันคือโหดมากนะ มันบอกอะไรนะ fortitude อะไร fortitude 9.8 นี่คือ มันเหมือนมันจะอธิบายว่ามันระดับแบบไคจูแบบโหดสุดที่มีมาในประวัติศาสตร์โลกนะโอ้โหขนาดนั้นเลยอะ เชี่ย นี่ตึงจัดนะ อันนี้บอกเลยว่ามันตันเต็มคะแนนเต็มแค่10ผมอยากให้แบบ11อะไรอย่างนี้เลยอ่ะโอ้โหคะแนนมันแบบมันดีกว่าตอนที่2อีกอ่ะ ถ้ามันไม่สามารถที่จะลดคะแนนตอน2ได้ผมอยากจะให้ตอนนี้มันเยอะกว่าตอนที่2ด้วยซ้ำแต่มันเต็ม10อ่ะ เอา11เต็ม10ไปแม่งเลยเชี่ยไม่สนอ่ะ ดีจัดตอนนี้บอกเลยนะ มีในส่วนของ โอ้โห คือมันรู้เรื่องราวอะไรมากขึ้นมันเหมือนมันเพิ่มสเกล ในเรื่องนี้ไปอีกนะนึกว่ามันจะเกี่ยวกับไอ้นี่มันจะเข้าหน่วยอะไรได้เฉยแล้วแบบ สู้ไคจูไปเรื่อยๆแต่มันแบบมีอย่างอื่นมาอีกโอ้ ดีจัด นะ โคตรดีเลยเพ่